เพื่อสิจัดแจงแล้วพี่น้องเอ้ย สวัสดีค่ะมากินข้าวแลงนำอายนะจ๊ะเนาะมื้อนี้อายก็มีเมนู หอยสารพัดหอย ก็มีหอยเม่นที่ไปงมมาแล้วก็อันนี้ไปซื้อมาจ้ะมันเป็นคือหอยเชอรี่บ้านเฮาหอยปังอะนะแล้วก็มีเพียงทะเลนิดหน่อย หอยนางรม กินกับแจ่วซีฟู้ดปั่นแบบแรกๆเลยแล้วก็มาแบบเมี่ยงห่อนะ จะอยู่ท้องเมื่อกินไปแล้วแล้วว่าไอ้มาสิมากินแบบ ASMR ASMR คือหยังกินบ่ปากบ่เว้า งัดอย่างเดียวดำดำแต่ว่ามันคัดกับอายพี่น้องจ้ะไอ้มักว่าเดะสะ เอามันก็เป็นสี่เหลี่ยมมาเนี่ย ลืมเบิ่งก็ซื้อ น่าระเบือพี่น้องเว้าสู่กันฟัง สโลแกนเว้าสู่กันฟังมาได้อจ้ะเด้อ มาดึกเลยมันนี่นะกินข้าว ค่ำเลยจ้ะ6 โมงกว่าแล้ว ครับ ผักหลายๆ น้ำจิ้มไอแซ่บ น้ำเข้าไป ขนาดรส น้ำอ่อนอยู่ สำหรับคนที่เพิ่งติดตามไอใหม่เนาะเพิ่นบอกว่ากินให้เบิ่งแหน่เพราะว่าเพิ่นบ่ได้ไล่เบิ่งคลิปเก่าๆเดี๋ยวไอกิน เพรียงตีนเต่าให้เบิ่งนะจ๊ะเนาะลักษณะจะเป็นแบบนี้จ้ะ คล้ายๆหอยหลอด เนื้อก็คล้ายๆหอยหลอดนะจ๊ะไม่ได้คือปู อร่อยอ่อน แซ่บ แกะแบบนี้ก็ได้ ไอ้เบิ่ง นี่จ้ะ ดำเข้าไป อ่อนแล้วอ่อนแล้ว ดีใจ พริก พริกลงไป โอ้ยยังอ่อนบ่หลาย กับผักก็ได้เนาะ หอยนางรม เดี๋ยวไอไปเอาแคบหมูก่อนไอบ่มีอันนี้จ้ะ ไอบ่มี หอมเจียวอะนะ น้ำลงไปน้ำ แบบมันควายกินข้าวเนาะ สบายดี พี่น้อง สปป.ลาว นำเด้อจ้ะเด้อ ที่เพิ่นเข้าใจว่าอ้ายเป็นคนลาว ฮักแพงกันไว้เนาะ ประเทศใดก็ได้ อ้ายก็อยู่ใกล้ๆประเทศลาวแหละจ้ะ ฝั่งนี้ ยังบ่เคยไปเที่ยวอยู่ประเทศลาว อยากไปอยู่จ้ะ สำเนียงคนลาวก็มีหลายเนาะ แบบฝั่งพุ้นเพิ่นก็สิว่าแบบลาว ลาวแบบลาวอย่างหนึ่ง ทางฝั่งอ้ายนี่ ท่าแขกบ่ เขาเอิ้นหยัง ทางนี้น่ะสิเว้าคือน้องนนดินดำนะ เว้าเสียงเน่อๆ คืออ้าย คือคนสกล คือคนนคร เอาไปตำส้มตำเป็นตาแซ่บ คือเลยเนาะ หอยเชอรี่เกาหลี ต้องเป็นหอยสังข์แน่นอนเลย คิดว่า หอยเตียว อ้ายเคยถ่ายวิดีโอไว้ให้เบิ่งอะ เพราะว่าเขาแกะขายเลยจ้ะ ก็เลยบ่รู้ว่าเป็นหอยอะไร ข้าวแลงนำอ้ายเด้อ น่าจะกินข้าว อันนี้ก็หลาย ไข่ ไข่หลายหลาย เป็นน้ำนม อันนี้แกะแค่ 10 หน่วยจ้ะ บ่มีเวลา หลายๆ บ่ได้ดอก กินหลายหอยหลายเป็นเวียนหัวตายซะละอ้ายเอ้ย ให้เป็นบ้า ก็เลยกินแค่นี้ สี่หอยแล้วนี่ เรื่องหอยไว้ใจอ้าย มักกินหอย มักหาหอยแซ่บเลยจ้ะ บ้านพี่น้องกินฮู้จักหอยเดื่อบ่ มันเอิ้นหอยเลื่อย มันบ่แม่นหอยหอมแหละ หอยที่อยู่ในโคกนะ ใหญ่ มันสิคือหอยทาก บ้านอ้ายกิน บัดสิว่าเว็บพาอ้ายพากิน บัดสิว่าอ้ายพากินของแปลกอีก อ้ายเว้าสู่กันฟังแล้ว สิพาไปกิน เล่าสู่กันฟังตลอด สนะเลิศ เอาไปเอาแคบหมูก่อนเด้อ หาแป๊บนึง ต่อเลยบาดนี้พี่น้อง ใส่สามสี่โตเลย ดำเข้าไป พริกอันนี้บ่เผ็ดเด้อจ้ะ คือพริกหยังบ่รู้ แต่ตัวน้อยๆไข่หลายๆ อันนี้ก็อันน้อยเลยจ้ะปกติเพิ่นใหญ่กว่านี้แต่แกะ อยากเอามาให้พี่น้องคน ติดตามไอใหม่ เบิ่งเนาะว่ามันกินแนวไหนก็เลยงัดมา เนื้อขาวจั๊ว เพรียงตีนเต่าเพรียงตีนเต่าจ้ะจ้ะ ว่าเพรียงทะเลนั่นแหละจ้ะ เพรียงมันมีหลายหลายชนิดเนาะ แอมลือแอมลือแอมลือเป็นภาษาไอเดจ้ะแซ่บแซ่บหลายแอมลือภาษาโซ อย่าว่าเด้ออย่าว่าเด้อ <laughs> กอดจนปากหัว เฝ้ากินเฝ้าอิ่ม อยากให้กินแค่15 นาทีกินจะได้20 นาที ดำลงไป เพื่อเสื่อม อันนี้เขาแกะให้เลยเนาะ อันนี้เขาแกะให้เลยจ้ะไม่ได้ซื้อแกะเอง แกะบ่เป็น บ่มีอุปกรณ์ ปีใหม่ผ่านไป ปีเก่าผ่านไปปีใหม่สู่ใหม่กินไม่กินยาก็กิน แทบคือเข้า <laughs> กินหลายแซ่บหลาย กินหลายอ้วนหลาย ที่บอกว่าปีหน้าค่อยลดน้ำหนักเปลี่ยนโปรแกรมไว้ปีหน้าก่อน ว่าขั้นตา ปีหน้าก่อนเนาะ กินเมี่ยงต้องกินคำใหญ่เนาะจังแซ่บ กินโมกขนาดเลย กินโมกคือกินโป้มบ้านไหนกินโมก แซ่บ น้ำจิ้มเด็ดมากบ่เผ็ด เอาใส่พริกอันนี้จ้ะให้เป็นสีแล้วก็ใส่พริกสีฟ้า กินเผ็ดหลายแสบท้อง เอาลงก่อนจังเลย ชนะเลิศอีหลี อันนี้สงสัยไปกินกับ ตำหัวผักอีกเยอะ มันเหลือหลาย ตำหัวผัก เหลือครึ่งนึง อยู่บ้านบอกว่า ฉลองปีใหม่ม่วนขนาดเลยแบบ ขึ้นฮอดอุ้ยอ้ายเด้ เลยบอกว่า อีก1 อาทิตย์เจอกัน วันเกิดอ่ะ สุดใหญ่ไฟกระพริบ ม่วนจ้ะพี่น้อง เต้นนำครอบครัว40 นาทีก็ เดี๋ยวสิกินหอยนี่ หอยนี่ให้หมดแล้วก็กินอีกสองสามคำอาจจะสิไปแล้ววิดีโอมันสิยาวเนาะ ว้าว กูรู้เรื่องกิน เรื่องกินไว้ใจไอ ดำเข้าไป ฉ่ำมาก อันเดียวพอเหรอไอ้เอ้ยยำยาก ป้าไปแซ่อ่างก็ได้นะ บอกว่า อย่าเพิ่งออกมาค่ะเดี๋ยววิดีโอก่อนเดี๋ยวเธอจะมานอนโซฟา <laughs> มีการบังคับเขา เสียงหัว คำใหญ่ๆ ไหนพ่อเนาะ เอาเห็ดน้ำจิ้มแซ่บมาแล้วนะ บ่เค็มหลาย ใส่น้ำร้อนเอาปกติใส่แต่น้ำปลานะพี่น้องเค็มแบบโอ้โหตับแบบว่าเอ้ยบ่แม่นไตแบบ จนอยากหาย ไปแล้ว For you ตัวนี้ยังคักหน่อยซื่อๆเด้อจ้ะ แกะขี้ออกหมดกะโคมคมจ้ะ เอาคืออยากลองเพลงมันเนี่ยเพลงเข้ามาในสมองบัดนี้ แค่สีชมพูนะมักหลาย ให้เป็นคนติดถ้าฟังเพลงอย่างไร ฟังอยู่นั่นเพลงเดียวนะ เหลือหลายเลยนะหอยเม่นเนี่ย แช่ไว้จะ2-3 มื้อพอละ จังสิ จัดการเพิ่นอีกเทื่อนึง นี่เห็นบ่ บ่เหลือ อิ่มแล้วจ้ะ เหลือเนี่ย เดี๋ยวไอซิพาพี่น้องตำใส่บะมักแตงกับมักหัวพักเนาะสำหรับคลิปนี้ไอขออนุญาตไปก่อนนะจ๊ะเด้อโอ้ยเหลือนึง ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมมาหลายๆเลยจ้ะเด้อขอบคุณทุกกำลังใจ เฮ็ดคลิปกินเข้าไปหน้าให้ปานกระดงผัดเข้าแล้วโอเค ไปแล้ว <laughs> สวัสดีค่ะ